สเขาบอกถ้าเงินข่าวออกจะโทรมาหา4 เดือนผ่านไป ทางรัฐก็ไม่โอนมาทั้งค่าปุ๋ยค่ายาชาวไร่ชาวนาไม่พอ จะกิน
พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอเสียงทักทายยามเย็นนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้อง ผมว่าเรื่องโครงการรับจำนำข้าวปัญหาของพี่น้องชาวนาเราจำเป็นต้องพูดตลอดไป เราจำเป็นจะต้องพูดเรื่องนี้จนกว่ายิ่งลักษณ์ถูกถอดถอนจากปปช.ครับพี่น้องครับ และผมเชื่อว่าวันนี้ต้องฟ้องพี่น้องฮะ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ถือว่าเป็นรัฐบาล NPL ฮะ ยังไงก็ไม่หนีแต่ไม่มีจ่าย จนป่านนี้ที่รับปากกับพี่น้องชาวนาว่า จะกู้เงินกกต. 20,000 ล้านบาท ถ้าพี่น้องจำได้เมื่อวันที่ 4 เดือนมีนาคมที่ผ่านมา นายกิติรัตน์ ณ ระนอง ได้ไปชี้แจงต่อกกต.เพื่อขอกู้เงินมาทั้งสิ้นประมาณ 20,000 ล้านบาทเพื่อเอามาใช้หนี้ให้กับพี่น้องชาวนา และต้องขอขอบคุณทางกกต.ที่อนุมัติ เราก็หวังว่าอย่างน้อย 20,000 ล้านบาทพี่น้องชาวนาส่วนหนึ่งโดยเฉพาะพี่น้องชาวนาที่ ถือใบประทวนในช่วงเดือนตุลาและเดือนพฤศจิกาเนี่ยน่าจะได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าว เราก็คิดว่าโอเค อย่างน้อยทุกอย่างก็ราบรื่นไปสักส่วนหนึ่ง แต่โทษทีครับพี่น้อง กกต.เขาก็รู้ทันรัฐบาลขี้โกงของยิ่งลักษณ์ชินวัตร กกต.บอกว่า คุณระบายข้าวเป็นยังไงบ้าง ข้าวได้เดือนละประมาณ 8,000 ล้าน กกต.ก็เลยบอกว่าถ้า 8,000 ล้านงั้น 3 เดือนคุณเอาเงินมาชำระหนี้ เท่ากับว่าภายในวันที่ 31 เดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ ถ้าคุณเอาเงินไป 20,000 ล้านภายใน 31 พฤษภาคมคุณต้องเอาเงินมาชำระหนี้เพราะคุณบอกว่าคุณขายได้ข้าวเดือนละ 8,000 ล้านบาท 3 เดือน 24,000 ล้านเท่ากับว่าคุณต้องเอาเงินมาใช้หนี้ 20,000 ล้าน พี่น้องเชื่อไหมครับว่า สถานการณ์เปลี่ยนไปคนมาลงนามไม่มีใครกล้ามาลงนาม ตอนแรกอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศบอกจะลงนาม และให้ปลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้อนุมัติ ผ่านไปผ่านไปตัวอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ซึ่งเป็นคนรับผิดชอบในการระบายข้าว ตัวอธิบดีบอกว่า เงินค่าข้าว ไม่เห็นจำเป็นที่ตัวอธิบดีจะต้องลงนามให้กระทรวงการคลังโอนไปที่ธกส.ได้เลย เท่ากับว่า ข้าราชการประจำคืออธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกำลังชิ่งหนี หลังจากนั้นผ่านมาไม่นานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ตัวปลัดกระทรวงการคลังก็บอกว่า อำนาจของปลัดกระทรวงการคลังเนี่ย สามารถเซ็นอนุมัติเงินทดลองจ่ายได้500 ล้าน ถ้าเกิน500 ล้านคือ 20,000 ล้านบาทอำนาจผู้มีอำนาจในการเซ็นจ่ายคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เราก็พยายามเรียกร้องให้นายกิติรัตน์ ณ ระนอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้ลงนามอนุมัติ2 วันที่ผ่านมากิติรัตน์ชักกล้ากลัวครับพี่น้อง กิติรัตน์บอกว่าชักจะไม่แน่ใจว่า31 พฤษภาคมนี้ จะขายข้าวได้ในวงเงิน 20,000 ล้านบาทหรือไม่ สรุปแล้วจนป่านนี้ณวันนี้ที่บอกชาวนาไว้ว่าจะเซ็นอนุมัติ เบิกเงินออกมาจ่ายชาวนาวันนี้ยังไม่มีใครลงนามอนุมัติเลยครับพี่น้องครับ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องชาวนาทั้งประเทศได้รับรู้ว่า วันนี้กิติรัตน์ ณ ระนอง นิวัฒน์ธรรมรงค์และยันยงพงษ์ราช ภายใต้การนำของยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณโกหกชาวนาอีกครั้งหนึ่งแล้วขอเสียงโห่ดังๆนะครับพี่น้อง ผมถึงอยากจะบอกนายกิติรัตน์ไอ้โต้ง เห็นโกหกมาหลายรอบแล้วไอ้โต้งไว้ลายเอ๋ย ก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยเงินจะออกจนป่านนี้ตรวจสอบเมื่อตอนเย็นวันนี้เช็คไปที่ธกส.เงินยังไม่โอนมาแม้แต่สลึงเดียวครับพี่น้องครับ พี่น้องชาวนาที่รักทุกท่านวันนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะโกหกชาวนาพี่น้องชาวนาทั้งแผ่นดินอีกหนึ่งรอบแล้ว มันบอกว่ามันจะจ่ายพี่น้องก่อน 20,000 ล้านบาท พี่น้องลองคิดดูนะครับว่าพวกผมก็ออกมาแถลงข่าว ขอบคุณกกต.ขอบคุณรัฐบาลที่อย่างน้อย พี่น้องของเดือนตุลาที่ถือใบประทวน เดือนพฤศจิกาที่ถือใบประทวนไว้พี่น้องส่วนนี้ยังพอได้เงินมาเรียบร้อยแล้วแต่จนป่านนี้มันยังไม่กล้าเซ็นอนุมัติพี่น้องมันโกหกพวกเราอีกครั้งหนึ่งแล้ว ถามที่ว่าทำไมพวกเองโกหก แสดงที่พูดมาเนี่ยชี้แจงกกต.ว่าขายข้าวได้เดือนละ 8,000 ล้านเนี่ย แสดงว่ากิติรัตน์เนี่ยมันโกหกมาตลอดเลยพี่น้องเอ๋ย ไอ้โต้งเอ๋ยทำไมชอบโกหกจังเลยเว้ยไอ้โต้ง อย่างนี้สมควรเอาไปถ่วงแม่น้ำโขงให้ตายไปเลย ผมต้องย้ำกับพี่น้องชาวนาจากใจเลยเพราะว่าหวังว่าพี่น้องชาวนาจะได้เงินจนป่านนี้ยังไม่ได้เงินครับพี่น้อง พี่น้องใช่ไหมครับว่าธกส.เขาแก้ด้วยการหาเงินมาเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนา ตัวเลขล่าสุด เงินเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนาณขณะนี้ประมาณสัก900 ล้านเศษ แต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นหนี้ชาวนาตัวเลขปัจจุบันนี้สูงถึงเกือบ 130,000 ล้านเพราะข้าวมันเข้ามาเรื่อยๆลองคิดดูนะครับว่าผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งได้เงินมาไม่ถึง1,000 ล้าน และ 130,000 ล้านพี่น้องเราคำนวณดูเอาว่าอีกกี่สิบปี เท่ากับว่าขณะนี้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรกิติรัตน์นรนองนิวัฒน์ธรรมลงยันยงพงษ์ราชชักดาบชาวนาครับพี่น้องครับ พี่น้องใช่ไหมครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยดีแต่ปาก ผมพยายามตามข่าวทุกวันเรื่องการระบายข้าวของทางรัฐบาลมันก็พูดอยู่นั่นว่าระบายข้าวได้เยอะระบายข้าวได้ดี ผมก็แปลกใจว่าทำไมถ้าคุณระบายข้าวได้จริงๆเดือนละ 8,000 ล้าน3 เดือน 24,000 ล้านยังไงคุณต้องมีปัญญาไปใช้จ่าย แต่ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมามันไม่จริงพี่น้อง ตัวเลขยืนยันนะครับพี่น้อง เมื่อประมาณสักวันที่10 เดือนมีนาคม นิวัฒน์ธรรมรงค์ ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อพยายามคุยโม้โอ้อวดว่าจะขายข้าว1 ล้านตัน วันที่10 เดือนมีนาคมที่ผ่านมา รัฐบาลชุดนี้ประกาศระบายข้าว ให้ผู้ประกอบการหรือผู้ส่งออกมาซื้อข้าวรัฐบาล รัฐบาลตั้งเป้าในการเปิดประมูลไว้ 517,000 ตันโปรดฟังอีกครั้งนะ รัฐบาลบอกว่า เปิดประมูลขายข้าว 517,000 ตัน แต่ปรากฏว่า มีพ่อค้า มาประมูลและอนุมัติขายได้แค่ประมาณ 180,000 ตัน ตกแล้วประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์จึงไม่แปลกใจที่ไอ้โต้งไม่กล้าเซ็นอนุมัติยืมเงินเพราะกลัวติดคุกครับพี่น้องครับ และเห็นคุยนักคุยหนาบอกว่าขายข้าวได้เยอะ ถ้าพี่น้องอ่านในหนังสือพิมพ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมา รัฐบาลยิ่งลักษณ์บอกว่าขายข้าวได้ประมาณ 730,000 ตัน ในส่วนนี้เกิดจากการระบายทั่วไปที่อ้างว่าขาย 517,000 ตันตรงนี้ขายได้ 180,000 ตัน มีการขายแบบส่วนตัวฮะพี่น้อง เขาบอกว่ามีผู้ส่งออก ที่ได้ออเดอร์จากต่างประเทศมาขอซื้อเป็นกรณีพิเศษอีก 550,000 ตัน ผมก็แปลกใจว่า คุณขายในราคาพิเศษ ตลอดจนการเปิดประมูลแบบทั่วไปนะเราพยายามทวงแล้วทวงอีกว่าคุณขายราคาเท่าไหร่ นิวัฒน์ธรรมรงค์ยันยงพวงราชบอกประชาชนหน่อยสิ พี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ในที่นี้และพี่น้องคนไทยทุกคนเขาเป็นเจ้าของภาษี คุณเอาเงินเขามาทำโครงการจำนำข้าว และวันนี้คุณเอาข้าวของเขาไปขายอยากจะถามว่าคุณขายข้าวของเขาในราคาเท่าไหร่ เพราะผมทราบมาว่าขายกิโลประมาณ9 บาทพี่น้อง วงการโทรมาบอกว่ามันขายแค่9 บาท ขณะที่ต้นทุนรัฐบาล24 บาทต่อกิโล ถ้าบวกค่าบริหารจัดการมันตกประมาณ28 บาท 60 ตังค์ต่อกิโลแต่วันนี้มันขายประมาณ9 บาทและแถมเงินใต้โต๊ะกิโลละ1 บาทพี่น้อง พี่น้องฟังว่าเงินใต้โต๊ะ1 บาทเนี่ยถ้าคิดเป็นตันคือ 1,000 กิโลเท่ากับว่า1 ตันมันฟันไป 1,000 บาท ถ้า 500,000 ตันมันก็ฟันไป500 ล้านบาทพี่น้องอย่างนี้ต้องโห่ดังๆเลยพี่น้อง ผมไม่เข้าใจจนป่านนี้นะมึงกำลังจะล่มจมเป็น NPL เป็นหนี้เป็นสินพี่น้องชาวนาเร่งหาเงินมาใช้หนี้พี่น้องชาวนาแต่มันยังกินสินบนใต้โต๊ะไอ้พวกนี้ต้องโห่ดังๆอีกรอบครับพี่น้องครับ สาธุพี่น้อง ช่วยกันส่งจิตส่งใจภาวนาให้พวกระยำพวกนี้ มันทำโครงการรับจำนำข้าว มันเป็นหนี้เป็นสินพี่น้องชาวนา มันพยายามเร่งระบายข้าวแต่มันต้องการเงินใต้โต๊ะ ตันละ 1,000 บาท ถ้า1 ล้านตันก็ 1,000 ล้านบาทขอให้เงินจุกตูดมันตายเลยครับพี่น้องครับ แล้วผมจะฟ้องพี่น้องด้วยว่า มันเอาข้าวเราไปขายประมาณ9 บาท9 บาท 50บางช่วงขาย8 บาทนะพี่น้องพี่น้องอย่าตกใจนะ พี่น้องต้องเข้าใจว่าข้าวในโกดังอ่ะมันมีข้าวหลักๆอยู่3รุ่น รุ่นแรกคือข้าวปี 54/55 เป็นช่วงเริ่มต้นของโครงการอาจจะขายประมาณ8 บาท8 บาท 50รุ่น2ข้าวปี 55/56 อันนี้อาจจะขายแพงขึ้นมา8 บาท 50 9 บาท9 บาท 50และรุ่น3คือรุ่นปัจจุบันที่กำลังเจ๊งคือรุ่นข้าวปี 56/57 อันนี้อาจจะขายแพงขึ้น9 บาทถึง10 บาทแต่ทุกรุ่นล้วนมีเงินใต้โต๊ะทั้งสิ้น ไอ้พวกนี้ระยำสิ้นดีครับพี่น้องครับ ผมพยายามเรียกร้องให้มันแถลงเปิดเผยตัวเลขมาว่าเองขายใครนิวัฒน์ธรรมรงค์ยันยงพงษ์ราชเองขายใครขายราคาเท่าไหร่แต่พวกนี้เงียบกิ๊บพี่น้อง มันดีแต่แถลงข่าวว่าขายข้าวได้ขายข้าวได้แต่ตรวจสอบจริงๆมันยังขายไม่ได้ ขายราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ตรวจสอบจริงๆมันไม่ยอมบอกครับพี่น้องครับ เพราะเงินพวกนี้มันเงินของเราไม่ใช่เงินของพ่อแม่มันถ้าเงินพ่อแม่มันไม่ต้องบอกพวกเรา พี่น้องที่รักทุกท่านต้องฟ้องพี่น้องให้เห็นภาพ ปกติแล้วสัญญาการขายข้าวรัฐบาลเนี่ยหรือเรียกว่า TOR โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะทำสัญญาประมาณ30วันในการเบิกข้าวออก อย่างรัฐบาลขายข้าวได้ 730,000 ตันเพิ่งคุยโม้เมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องเชื่อไหมครับว่า สัญญาเบิกข้าว30วันเท่ากับว่ารัฐบาลกว่าจะได้ตังค์อีก1เดือน อันนี้กลางเดือนมีนาคมข้าวล็อตนี้ที่เพิ่งประมูลเสร็จกว่าจะเบิกข้าวเสร็จก็คือกลางเดือนเมษา กว่าจะได้ตังค์ก็อย่างน้อยกลางเดือนเมษา ข้าวล็อตเดือนเมษาประมูลเสร็จกว่าจะได้ตังค์ก็กลางเดือนพฤษภา ข้าวเดือนพฤษภากว่าจะประมูลเสร็จกว่าจะได้ตังค์ก็กลางเดือนมิถุนาเท่ากับว่ามันถึงไม่กล้าลงนามเพราะมันรู้ว่าถ้าลงนามเมื่อไหร่มันติดคุกยกโขยงแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้จึงจำเป็นต้องฟ้องพี่น้องเจ้าของภาษี จำเป็นต้องฟ้องพี่น้องชาวนาทั้งแผ่นดินที่รักทุกท่านว่า มันโกหกพี่น้องอีกรอบหนึ่งแล้ว ยังไง 20,000 ล้านบาทเท่าที่ตรวจสอบณวันนี้ยังไม่มีคนกล้าลงนาม ขอให้พี่น้องชาวนาที่รักทุกท่าน มันยังไม่มีใครลงนามเท่ากับมันโกหกพวกเรา มันเอาเงินจากกองทุนชาวนาของธกส.ที่ออกมาเป็น หนังหน้าไฟให้กับรัฐบาลที่ขณะนี้มีแค่900 ล้านขณะที่มันเป็นที่พี่น้องชาวนา 130,000 ล้านบาทเนี่ยเท่ากับว่าพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้เงินครบแต่พวกนี้มันตายหาตายโหงไปหลายรอบแล้วครับพี่น้องครับ และจุดที่เป็นจุดเลวร้ายที่สุดพี่น้อง เชื่อไหมครับว่ารัฐบาลชุดนี้รับจำนำข้าวกิโลละ15 บาท ช้าๆนะครับพี่น้อง รัฐบาลชุดนี้รับจำนำข้าวเปลือก เกวียนละ 15,000 บาท1เกวียนก็คือ1ตัน1ตันก็คือ 1,000 กิโลถ้าคิดเป็น1กิโลข้าวเปลือกตก15 บาท ในช่วงโครงการเริ่มต้นน่ะข้าวสารแพงกว่าข้าวเปลือก ข้าวสารอาจจะตกตันละ 16,000 17,000 18,000 ก็คือกิโลละ16 บาท17 บาท18 บาทซึ่งมันต่ำกว่าราคาทุน เพราะราคาทุนบวกค่าบริหารจัดการมัน28 บาท แต่ณวันนี้ ขณะนี้ ตัวเลขล่าสุดที่มีการตรวจสอบภาษาค้าข้าวเรียกว่าหั่งเช้ง หรือราคาซื้อขายที่เรียกว่า market price ณวันนี้ข้าวของพี่น้องที่เป็นข้าวสาร 5% ราคาตกลงเหลือแค่11 บาท 50 สตางค์ครับพี่น้องเอ๋ย พี่น้องจำได้ไหมประมาณสัก2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมมาบอกพี่น้อง ตอนนั้นข้าวตกเหลือประมาณกิโลละ13 บาทกว่าก็คือตันละ 13,000 กว่าผมจะมาฟ้องพี่น้องเลย ก็ข้าวเปลือก 15,000 ข้าวสารเหลือ 13,000 กว่าวันนี้ราคาข้าวมันตกลงมาเรื่อยๆตกลงมาเรื่อยๆวันนี้เนี่ยตกที่สุดในรอบ10 ปีเลยพี่น้องเหลือ11 บาท 50 ตังค์ข้าวสารของพี่น้อง มันเอาเงินพวกเราไปซื้อข้าวเปลือก 15,000 บาท แล้วมันมาปู้ยี่ปู้ยำมันมาโกง มันมาทุจริตมันเอาข้าวเขมรข้าวเน่าเข้ามา และวันนี้มันเร่งระบายข้าวของเราเหลือแค่กิโลละ11 บาท 50 ตังค์อย่างนี้ต้องโหมันดังๆอีกครับพี่น้อง ที่แสบและเลวร้ายที่สุด นายยันยงพงษ์ราชออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาครับพี่น้อง บอกว่าการที่ข้าวราคาตก เพราะมีผู้ส่งออกร่วมกับนักการเมืองฝ่ายค้านออกมาทุบราคาข้าวพี่น้องเอ๋ย มันกล่าวหาผู้ส่งออกอีกเรื่องหนึ่งมันกล่าวหาว่าพรรคฝ่ายค้านนักการเมืองฝ่ายค้านออกมาทุบราคาข้าวไอ้ควายเอ๋ย ผมยังงงมากไอ้พวกผมมันจะไปทุบราคาข้าวได้ยังไง ตัวทั้งตัวไม่มีอะไรเลย มีแต่ขอข้าวที่กปปส.กินฟรีเท่านั้นเองพี่น้องมันกล่าวหาว่าพวกผมไปทุบราคาข้าวขอเสียงโห่มันดังๆหน่อยครับพี่น้องครับ พวกนี้มันระยำสิ้นดีเพราะมันไม่ยอมรับข้อเท็จจริง ก็มันเล่นเทขายข้าวขนาดนี้มันบอกว่ามันจะขายข้าวเดือนละ1 ล้านตันซึ่งจริงๆมันขายไม่ได้นะ แต่มันบอกว่าจะขายข้าวเดือนละ1 ล้านตันหลักของ demand supply เทขายออกมาเยอะๆคนจะซื้อข้าวก็กอดอกรอสิเพราะรู้ว่าเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็เทออกมาเป็นล้านตันทำไมจะต้องรีบไปซื้อราคาข้าวมันถึงตกเอาตกเอา พี่น้องที่รักทุกท่านและต้องฟ้องไปยังพี่น้องชาวนา ศัตรูของข้าวคือเพี้ยกระโดด ศัตรูของชาวนาคือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ คำถามถามว่าทำไมผมต้องพูดอย่างนี้ ขณะนี้รอบนาปลัง ข้าวนาปลังคือรอบนี้คือตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปกำลังเริ่มมีการเก็บเกี่ยว รัฐบาลเทขายข้าวลงมา ชาวนาเกี่ยวข้าวเปลือกออกไปเท่ากับว่ารัฐบาลแย่งขายข้าวสารกับข้าวเปลือก พี่น้องอย่าสับสนนะฮะพี่น้องข้าวเปลือกข้าวสารสุดท้ายเนี่ย หลักการเปรียบเทียบมันอันเดียวกัน เนื่องจากผมซื้อข้าวเปลือกไป1เกวียนหรือ 1,000 กิโลก็สีแปลเป็นข้าวสารได้ประมาณสัก600กว่ากิโลเศษถ้าคิดเศษง่ายๆก็คือคิดประมาณ 60% ก็เท่ากับว่าถ้าผมซื้อข้าวเปลือกมา1เกวียนหรือ1ตันผมก็จะได้ข้าวสารประมาณสัก600กว่ากิโล การที่รัฐบาลเทข้าวสารออกมาก็คือเป็นคู่แข่งกันฮะวันนี้ชาวนาขายข้าวเปลือกราคาตกต่ำมากเพราะว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เทข้าวออกมาขายเยอะมากทำให้ชาวนาต้องลำบากดังนั้นศัตรูของชาวนาที่ทำร้ายชาวนาขายข้าวแข่งกับชาวนาคือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับพี่น้องครับ ผมขออนุญาต ฟ้องไปยังพี่น้องชาวนาช้าๆพี่น้องจะได้เข้าใจฮะ พี่น้องไม่ได้เงินโครงการจำนำข้าวมันก็หลอกแล้วหลอกอีก ตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภานี่เข้ามีนาแล้วพี่น้องเข้าเดือนที่6แล้วมันก็หลอกแล้วหลอกอีก 20,000 ล้านบาทที่คิดว่าพี่น้องชาวนาของเดือนตุลาและพฤศจิกาก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็หลอกแล้วหลอกอีก ล่าสุดมันบอกว่าวันจันทร์นี้ เงินจะออกแน่นอนแต่จนป่านนี้ตรวจสอบแล้วไม่มีเงินออกเพราะไม่มีคนกล้าเซ็นลงนามมันก็หลอกแล้วหลอกอีก มิหนำซ้ำ พี่น้องชาวนาเกี่ยวข้าววันนี้ แทนที่จะขายข้าวให้ได้ราคาละ 7-8 พันบาทตอนนี้เหลือประมาณ 5,000 เศษๆต่อเกวียนนะพี่น้องเพราะว่ารัฐบาลมันมาขายข้าวแข่งกับพี่น้องชาวนา ดังนั้นให้พี่น้องชาวนาที่รักทุกท่านให้พี่น้องจำไว้เลยว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยตัวแสบที่สุดพี่น้อง กิติรัตน์ ณ ระนองก็ตัวแสบ นิวัฒน์ธำรงก็ตัวแสบ ไอ้ยันยงพวงราชก็โคตรแสบเลยพี่น้องเอ๋ย เราต้องฝากบอกพี่น้องไปยังนายยันยงพวงราช เพราะนายคนนี้ชอบมาโกหกประชาชนอยู่เรื่อยพูดอะไรไปเรื่อย พูดไปเรื่อยไปตรวจข้าวบ้างว่าข้าวมีแต่ข้าวดี บอกขายข้าวได้เยอะขายข้าวได้มาก สิ่งเหล่านี้ที่มันพูดมามันโกหกตลอด เพราะยันยงพวงราชชอบทำตัวเป็นสุนัขรับใช้ กิติรัตน์ ณ ระนองนิวัฒน์ธำรงเป็นสุนัขรับใช้แต่อยู่ในบ้าน แต่ยันยงพงราช เป็นสุนัขรับใช้อยู่ข้างรั้วบ้าน วันนี้เอาอกเอาใจนายไปอย่างยิ่งเพราะหวังว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหวังจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เสียเองครับพี่น้องครับ แต่บอกไว้เลยนะครับ ทุกคนนะครับรวมทั้งยิ่งลักษณ์คุณเมินเสียเถอะเพราะว่าชีวิตทางการเมืองของพวกคุณกำลังจะสิ้นสุดเร็วๆวันนี้ครับ พี่น้องที่รักทุกท่าน สิ่งสำคัญที่ต้องฟ้องพี่น้องอีกเรื่องหนึ่ง ผมตรวจสอบตัวเลขล่าสุดณวันนี้ โครงการรับจำนำข้าวที่ปิดบัญชีเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ตัวเลขออกมาชัดเจนแล้วว่าข้าวเข้าร่วมโครงการ 11.62 ล้านตันข้าวเปลือก พี่น้องฟังแล้วพี่น้องอาจจะเฉยๆฮะ แต่ถ้าคนตามโครงการตลอดตอนที่รัฐบาลชุดนี้อนุมัติเนี่ยเฉพาะรอบนาปีมันตั้งเป้าไว้ 11 ล้านตันข้าวเปลือกหรือ 11 ล้านเกวียน คำถามถามว่าทำไมมันเกินมาตั้ง 620,000 ตัน ก่อนหน้านี้มีคนพยายามโจมตีรัฐบาลทำไมตัวเลขมันออกมาเยอะ 620,000 ตันหรือ 620,000 เกวียนมันมาจากไหน ไอ้คนของรัฐบาลก็พยายามชี้แจงว่าเป็นข้าวของโครงการในภาคใต้ เพราะภาคใต้จะปิดโครงการวันที่ 31 กรกฎาคมปี 57 ผมตรวจสอบข้อมูลล่าสุดว่าณจนปัจจุบันนี้ ข้าวของพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้เข้าร่วมโครงการแค่ 12,000 เกวียนเท่านั้น แต่ตัวเลขที่มันเกินกว่าเป้า 11 ล้านเกวียนถึง 620,000 เกวียนคำถามถามว่ามันมาจากไหน ตัวเลขมันเกินมา 600,000 กว่าเกวียนมันมีค่าเท่ากับเงินประมาณ 10,000 ล้านพี่น้อง เท่ากับว่าเผลอแป๊บเดียวในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะมันสวมสิทธิ์สวมสิทธิ์สวมสิทธิ์เกินมาประมาณ 600,000 กว่าเกวียนเท่ากับมันร่วมหัวกันโกงพวกเราอีก 10,000 ล้านบาทพี่น้องเอ๋ย ผมถึงอยากจะบอกไปยังยิ่งลักษณ์ชินวัตรพวกคุณอยู่เนี่ย ขณะที่พวกคุณอยู่เนี่ยคุณทำโครงการจำนำข้าวเนี่ยชีวิตคุณจะไม่รอดทางการเมืองอยู่แล้วคุณก็ยังปล่อยปละละเลยให้มีการโกงสมรู้ร่วมคิดให้มีการทุจริตเกิดขึ้นอย่างนี้คุณไม่รอดจากปปช.แน่นอนยิ่งลักษณ์เอ๋ย วันนี้ต้องย้ำพี่น้องที่รักทุกท่านฮะ เพราะว่าตัวเลขที่ท่านมีการตรวจสอบเท่ากับมีการทุจริตโครงการจำนำข้าวรอบนี้ ที่ปิดบัญชีประมาณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ประมาณ 10,000 ล้านบาท ให้พี่น้องจำตัวเลข 11,620,000 เกวียนนะฮะ รัฐบาลตั้งเป้าไว้แค่ 11 ล้านเกวียนเกินมา 620,000 เกวียน คุณมาอ้างภาคใต้ไม่ได้เพราะภาคใต้มีข้าวเข้าแค่ 12,000 เกวียนเท่านั้น 600,000 กว่าเกวียนนั้นมาจากไหนเท่ากับเงินประมาณ 10,000 ล้านบาทไอ้นี่วัดธรรมลงไอ้ยันยงโพราชมึงชี้แจงมาสิ มันล่มจมแล้วล่มจมอีกมันก็ไม่สนใจพี่น้อง เงินพวกเราทั้งนั้น เงินภาษีประชาชน หนี้สินต่างๆเป็นเงินของพวกเราทั้งสิ้นมันไม่เคยสนใจและที่น่าเจ็บใจคือตอนมันระบายข้าวมันก็เก็บเงินใต้โต๊ะไอ้ระยำเอ๋ย พี่น้องที่รักทุกท่านครับ และท้ายที่สุด พี่น้องเชื่อไหมครับว่าขณะนี้ผมเชื่อว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตร รัฐบาลพรรคเพื่อไทย รวมทั้งแกนนำคนเสื้อแดงหวั่นไหวเรื่องโครงการรับจำนำข้าวมากที่สุดพี่น้อง เรื่องอื่นมันไม่ค่อยสนใจ2 ล้านล้านมันก็แบะแบะไม่สนใจ2 ล้านล้านศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่า เป็นโมฆะ ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอย่างเงี้ยมันตายแล้วพี่น้องเพราะว่ากฎหมายการเงินถ้ามันมีปัญหาขึ้นมารัฐบาลต้องลาออก แต่มันไม่สนใจเพราะว่ามันไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรมและยิ่งลักษณ์ก็สมองกวงไม่รู้เรื่องมีแต่ยิ้มแบะแบะอย่างเดียว แต่มันไม่กลัว เนื่องจากว่า2 ล้านล้านสภาพบังคับของกฎหมายไม่มี คำถามถามว่าคำว่าสภาพบังคับทางกฎหมายไม่มีหมายความว่ายังไง มันเป็นเรื่องของจริยธรรมทางการเมืองของนักการเมือง กฎหมายทางการเงินปกติแล้วถ้าไม่ผ่านคุณต้องลาออก แต่กฎหมายไม่ได้บังคับว่าคุณต้องลาออกนะ มันเลยไม่สนใจ แต่วันนี้มันกลัวโครงการจำนำข้าว มันกลัวปปช.พี่น้องลองเท้าความดูให้ดี ปฏิกิริยาของนปช.คนเสื้อแดงและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกมากระหน่ำไปที่ปปช.เยอะมาก ตั้งแต่เอาคนมาปิดล้อมเทปูนเทหินเททราย เอารูปของท่านวิชาหรือกรรมการปปช.เอาขี้เอาอุจจาระมาขว้าง ออกมาตำหนิออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงขนาดขู่ฆ่าก็ยังมีเพราะว่ามันกลัวปปช.มากที่สุด คำถามถามว่า ทำไมยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะถึงกลัวปปช.เนื่องจากว่าเกิดถ้าปปช.มีมติ บอกว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะรัฐมนตรี บริหารปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวกฎหมายบังคับต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องดูพฤติกรรมของคนเหล่านี้ ทั้งบนดินใต้ดินมันสู้ตลอด พี่น้องจำได้ไหม27 กุมภาพันธ์บอกให้ยิ่งลักษณ์มารับทราบข้อกล่าวหา ยิ่งลักษณ์ไม่สนใจยิ่งลักษณ์ไปตรวจภัยแล้ง ยิ่งลักษณ์ส่งทีมทนายความมา แล้วทีมทนายความก็มาเล่นแง่เล่นมุมเพราะวันนั้นปปช.บอกว่าให้เวลา15 วันคือวันที่14 เดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่เมื่อถึงเวลาใกล้ๆ ทีมกฎหมายก็บอกว่าขอเวลาต่ออีก45 วัน แต่กติกาของปปช.ชัดเจนฮะปปช.เขาบอกว่า15 วันแรกถ้าคุณไม่เพียงพอปปช.ต่อให้อีกแค่15 วัน เท่ากับว่า นับจากวันที่14 มีนาคมไปอีก15 วันคือ วันที่29 เดือนมีนาคม แต่บังเอิญ29 มีนาคมเป็นวันเสาร์ฮะ เขาเลยเลื่อนเป็นวันอาทิตย์และวันจันทร์เท่ากับว่า จากนี้ไป วันสุดท้ายที่ยิ่งลักษณ์ต้องชี้แจงต่อปปช.คือวันที่31 เดือนมีนาคมนี้เท่านั้น ถ้า ยิ่งลักษณ์ไม่มาชี้แจงปปช.เท่ากับยิ่งลักษณ์ยอมรับสภาพและไม่แก้ข้อกล่าวหาหมายความว่าคุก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  แต่พี่น้องดูปฏิกิริยาจากคนเหล่านี้ ยิ่งมีการเปลี่ยนแกนนำคนเสื้อแดง จากนกมาเป็นคางคก คางคกก็บอกว่าเตรียมคนให้พร้อม ถ้าองค์กรอิสระมีการตัดสินยิ่งลักษณ์ชินวัตรคางคกจะเอามนุษย์บุกกรุง แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่า คนเหล่านี้กลัวปปช.มากที่สุดครับพี่น้อง และผมเชื่อว่าต่อให้ยิ่งลักษณ์เตรียมข้อมูลเตรียมหลักฐานยังไงก็แล้วแต่ข้อมูลหลักฐานต่างๆมันรัดไว้แน่นมากจนยิ่งลักษณ์ดิ้นไม่หลุดหมายความว่ายิ่งลักษณ์ต้องคุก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  ขอให้พี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไป เรื่องอื่นก็เป็นประเด็นเรื่องอื่นก็เป็นปัญหาแต่ผมว่าคนหน้าด้านอย่างยิ่งลักษณ์พอรับได้เพราะยิ่งลักษณ์ไม่รู้เรื่องอะไรสักเรื่องเลย แต่ยิ่งลักษณ์เรื่องอื่นไม่รู้เรื่องแต่พูดถึงคุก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 ยิ่งลักษณ์รู้เรื่อง ให้เราเตรียมตัวเตรียมใจวันต่อวันจากนี้ไปเพราะพฤติกรรมของคนเหล่านี้ ผมทำนายไว้เลยว่าคนเหล่านี้จะต้องมาคุกคามปปช.อีกครั้งหนึ่ง และผมเชื่อว่าจะคุกคามปปช.ไปเรื่อยๆเผื่อปปช.จะกลัวหรือปปช.ใจอ่อน ยังไงก็แล้วแต่พวกเราต้องให้กำลังใจปปช.นะฮะ คือท่านทำดีเราชมท่านท่านทำไม่ดีเราวิพากษ์วิจารณ์ท่าน วันนี้เรายังเชื่อมั่นว่าท่านต้องทำหน้าที่สมกับเป็นองค์กรอิสระเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของแผ่นดินไทยขอเสียงให้กำลังใจปปช.ครับ แต่ต้องย้ำนะครับท่านปปช.ที่รัก เราก็ตรงไปตรงมา ข้อมูลต่างๆที่เราเสนอไปยังท่านนะเราก็หามันเป็นปี ข้อมูลที่เราได้มาไม่ใช่ว่าเรานั่งเทียนเราต้องลงทุนทั้งร่างกายชีวิตและจิตใจ คนแต่ละคนไปเก็บข้อมูลมาให้เราท่านปปช.ก็ต้องรู้เราส่งคนไปเสี่ยงตายเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางส่งไปถึงเขมรก็มีปลอมตัวเป็นสายลับก็มีถ้าปปช.ยังไม่สนใจสงสัยปปช.นั่นแหละที่จะต้องคุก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 แทนฮะ ดังนั้นย้ำสุดท้ายแหละครับ เราเชื่อมั่น ในข้อมูลหลักฐานเอกสารต่างๆมั่นใจครับพี่น้อง มั่นใจจริงๆยังไงยังไงงานนี้มึงตายยกเข่งแน่นอนครับพี่น้องครับ ขอให้กำลังใจพี่น้องทุกคนนะครับมีขวัญมีกำลังใจมีจิตใจฮึกเหิมในการต่อสู้เราอยู่ดูยิ่งลักษณ์คุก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 ด้วยกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
กิน